ชมครับ พักสักครู่เดียวช่วงหน้าเราไปตรวจสอบเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศคุณผู้ชมต้องติดตามข่าวในเบรกหน้านะครับเพราะตอนนี้ค่อนข้างแน่ชัดนะครับว่ามีพายุลูกใหม่ก่อตัวในมหาสมุทรแล้วนะครับแล้วจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งมีผลกระทบกับประเทศไทยของเราหรือไม่เดี๋ยวเนชั่นทันข่าวค่ำช่วงหน้าเรามาติดตามกันครับ
การบริการประชาชนไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในสถานที่ราชการเท่านั้น แต่มีหน้าที่ดูแลทุกสุขของประชาชนในทุกสถานการณ์ โดยไม่มีมิติเรื่องเวลาและสถานที่ กรมการปกครองมุ่งยกระดับการให้บริการที่ดี และดูแลประชาชนได้อย่างทั่วถึง โดยขับเคลื่อนโครงการอำเภอสร้างสุขประจำปี 2564 ภายใต้แนวคิด สุขสร้างได้ สอดคล้องกับนโยบายการยกระดับงานบริการ ซึ่งเป็น1ใน 10 โครงการสำคัญ สู่การเป็นกรมการปกครองวิถีใหม่ ขับเคลื่อนเป็นศูนย์ราชการสะดวก เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกรวดเร็ว เข้าถึงง่าย เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยความมุ่งมั่นที่จะทำให้ประชาชนทุกข์น้อยลง สุขมากขึ้น จากการรับบริการณที่ว่าการอำเภอทั่วประเทศ ซึ่งถือเป็นหน่วยบริการที่ดูแลใกล้ชิดประชาชน โดยให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการให้คะแนนความพึงพอใจจากการรับบริการ เพราะทุกความคิดเห็นของประชาชนมีส่วนช่วยพัฒนาปรับปรุงบริการให้ดีมากยิ่งขึ้น
ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่เข้ารับบริการณที่ว่าการอำเภอทั่วประเทศ มาร่วมกันโหวตให้คะแนนความสุข เพื่อประเมินการให้บริการของเราด้วยนะคะ
ประชาชนทั่วประเทศสามารถร่วมกิจกรรมง่ายๆ เพียงสแกน QR Code ที่จุดให้บริการ หรือแอดไลน์ @อำเภอสร้างสุข ให้คะแนนความสุขระดับ 1-5 พร้อมแสดงความคิดเห็นเสนอแนะการให้บริการ สามารถติดตามผลได้ทางเว็บไซต์อำเภอสร้างสุข www.อำเภอสร้างสุข .com กรมการปกครองขอเชิญชวนประชาชนมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเพิ่มความสุขจากการรับบริการ ผ่านโครงการอำเภอสร้างสุขได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป และสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมผ่านทาง Facebook กรมการปกครองแฟนเพจ อำเภอสร้างสุข สุขสร้างได้
คุณชอบรอยยิ้มแบ